ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างแมวก็ขับถึงที่หมายแล้วครับ ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับก็ถึงที่ บ้านสวนของพ่อนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับ รอช่างแมว ก็มิตซูนะครับ MITSUBISHI TRITON ตัวเตี้ยหน้าใหม่นะครับ ตอนนี้ ก็ขับถึงที่หมาย มาดูกันว่าจากการที่เติมน้ำมันนะครับ น้ำมัน 1,000 บาทนะครับจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็วิ่งมีทำธุระที่จังหวัดอุดรนะครับ ก็เหลือตอนนี้เหลือ 3 ขีดนะครับ เมื่อกี้ไอ้ที่เติมมัน ขาดขีดหนึ่งเนี่ยเต็มน่าจะลดมาประมาณ3 ขีดนะครับ แล้วก็ระยะไมล์ ก็ 8,413.1 นะครับกิโลนะครับ โอเคทีนี้ก็พักเครื่องอยู่นะครับ วอร์มเครื่องไว้ก่อน ระหว่างรอ ก็ เดี๋ยวพาดูที่นานะครับ นาเป็น นาข้าวเหนียวนะครับที่ โอมาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายของพ่อนะครับเป็นนาหยอดนะครับเดี๋ยวดูกันบรรยากาศ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ อ๋อนี่ก็จะมีพ่อเขาจะไผ่หญ้าด้วยหญ้าขาด้วย นี่เอาขามานะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายวิธีทำ อีกทีนะครับ ไผ่หญ้า นี่นะครับ หมดแล้วถ่ายวิธีไผ่แล้วเนาะเดี๋ยวเข้ามาถ่าย ดู ท้องทุ่งนาก่อน เสียงเขียดร้องนะครับ ตอนนี้ยางพาราก็มี ปลูกสับปะรดไว้นะครับเริ่มออกลูกละ นานี่จะเป็นนาหยอดนะครับ เสียงเขียดตะนา ก็กำลังเขียวมีน้ำ ปะปายนะครับ ประมาณนั้น บนก็เป็นเขานะครับ ภูพานนะครับ ลำภูพานนะครับ ฝั่งนี้ก็ ใช้รถหยอดนะครับ ดูบรรยากาศบ้าง ก็เกิดบ้างเป็นหย่อมๆก็มีนะครับ โอเคครับน่าจะได้ข้าวอยู่ ก็เริ่มเป็นกอละ โอเคครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมว ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมผลงาน เอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากนะครับ มีเขามี สวนยางพาราแล้วก็เขาแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นคันนายาวเลยนะครับ ยันนู่น ตีนเขานะครับ